สวัสดีครับผมเชฟนันนะครับเชฟไทยในเมืองโอ๊คแลนด์นิวซีแลนด์นะครับ คลิปนี้ก็สิมาตอบคำถามนะครับพี่ๆน้องๆนะครับที่ได้ซอสผัดอเนกประสงค์ผมไปแล้วนะครับว่าผัดเมนูอีหยังแน่นะครับ กะ ที่ผมผัดนะครับก็จะมีข้าวผัดนะครับไทยไฟไหลนะครับข้าวผัดรถไฟบ้านเฮ้านะครับแล้วก็ประเภทเส้นกับผัดซีอิ๊วกับผัดได้ครับแต่ว่าเฮ้าไปเพิ่มซีอิ๊วดำแต่งสีนะครับแล้วก็ ผัดขี้เมานะครับกับผัดไข่ๆคือผัดซีอิ๊วแต่ว่าเฮากับเพิ่มซีอิ๊วดำไปคือกันนะครับแล้วก็เป็น กระเทียมนะครับเฮากับเพิ่มกระเทียมลงไปกับใส่ซอสผัดอเนกประสงค์เข้าไป เสิร์ฟหนึ่งกับใส่ สองสองช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็ ผัดพริกไทยดำนะครับก็ใส่ได้แล้วก็พวกผัดเส้นพวกเส้นหมี่เหลืองนะครับหรือว่าแคชชูนัทแคชชูนัทผมก็จะใส่ซอสผัดอเนกประสงค์แล้วก็เพิ่มพริกเผาลงไปนะครับกับผัดบ่ได้บ่ได้ยากบ่ได้ซอสกับบ่ได้ยุ่งยากครับแค่ซอสผัดอเนกประสงค์สอนช้อนโต๊ะแล้วก็เฮาก็เพิ่มพริกเผากับเป็น ผัดพริกมะม่วงนะครับหรือว่าแคชชูนัทนะครับ
ตัวนี้ก็จะเป็นเมนูเส้นอีกเมนูหนึ่งนะครับ มีเหลืองนะครับผักผมก็สิมี กะหล่ำนะครับหอมใหญ่ นะครับแล้วก็แครอทบรอกโคลีนะครับ หรือว่าพี่เวียงน้องมีพวกบล็อกชอยที่ก็ใส่ได้นะครับ ตั้งกระทะให้ร้อนนะครับเปิดไฟนะครับแล้วก็ใส่กระเทียมผัดให้หอมนะครับ แล้วก็ใส่เส้นหมี่เหลืองลงไปนะครับ ผัดเส้นให้นิ่มนะครับใส่น้ำนิดหน่อยนะครับ ตัวนี้กับผมก็สิผัดใส่ซอสผัดอเนกประสงค์นะครับ ใส่สองช้อนโต๊ะนะครับ หลายๆเมนูนะครับผมก็ได้ใส่ซอสผัดนะครับที่ผมเว้าไปเมื่อกี้นะครับว่า มีเมนูอีหยังแน่นะครับผมก็สิทยอยนะครับผัด สู่พี่สู่น้องเบิ่งนะครับ เพื่อได้ไปต่อยอดนะครับ ปรับเปลี่ยนนะครับ ใส่ในร้าน บ่ว่าสิเป็นร้านตามสั่งร้านอาหารนะครับนี่ครับ ใส่ซอสผัดอเนกประสงค์ลงไปสองช้อนโต๊ะ ตัวนี้ก็สิออกรสชาติ อ่าเปรี้ยวนะครับ คล้ายๆกับยากิโซบะนี่ครับใส่ ซอสมะเขือเทศลงไปนะครับ ผัดให้เข้ากันกับซอสผัดอเนกประสงค์ เฮาก็สิแต่งสีนิดนึงนะครับ ใส่ซีอิ๊วดำลงไป นะครับ ให้ซอสเข้ากับ เนื้อสัตว์นะครับ ถ้าชื่อภาษาอังกฤษนะครับที่ผมตั้งชื่อก็จะเป็น Golden Noodle นะครับ with prawn with chicken with beef ยังก็ว่ากันไปนะครับนี่ครับแล้วแล้วครับ ก็สิใส่ประมาณนี้นะครับเฮาดัดแปลงไปนะครับ ซอสผัดอเนกประสงค์บวกซอสมะเขือเทศนะครับผม เป็น Golden Noodle นะครับถ้ามักคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ คอมเมนต์ให้กำลังใจเชฟไทยเฮ็ดงานอยู่ประเทศนิวซีแลนด์นะครับ เจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ